คุณเชื่อในเรื่องของความเชื่อไหม
ผมไม่เชื่อครับ
ผมเชื่อครับ
ผมเชื่อนะครับ
เชื่อครับ
ไม่เชื่อค่ะ
ฉันเชื่อค่ะ
เชื่อค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณเชื่อเป็นศรัทธาหรืองมงาย
ฉันขอไม่ตอบค่ะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เพราะความศรัทธาครับ เพราะผมเจอมากับตัวเองครับ
เป็นความศรัทธาครับ เพราะถูกปลูกฝังมาให้เชื่อครับ
ศรัทธาครับเพราะว่ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตครับ
แล้วทำไมคุณถึงไม่เชื่อ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายครับ
เพราะคิดว่าความเชื่อเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไม่ใช่กับทุกคนค่ะ
แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าสิ่งที่คุณเชื่อเป็นศรัทธาหรืองมงาย